สวัสดีชาวราศีเมษทุกท่านนะครับผมก็ขอทำนายดวงชะตาความรักของชาวราศีเมษตั้งแต่วันที่ 1 ถึงวันที่ 15 มิถุนายนนะครับว่าความรักของชาวราศีเมษจะเป็นเช่นไรนะครับผมและนี่ก็เป็นการทำนายดวงความรักทั่วๆไปนะครับไม่ใช่ของใครคนใดคนหนึ่งซึ่งอาจจะตรงหรือไม่ตรงสำหรับคุณก็ได้นะครับ และสำหรับใครที่ต้องการดูดวงส่วนตัวกับผมก็แอดไลน์มาได้เลยนะครับรายละเอียดอยู่ข้างล่างคลิปนี้แล้วเช่นกันนะครับผม ก็เริ่มในดวงความรักของชาวราศีเมษในเดือนมิถุนายนกันดีกว่านะครับว่าจะเป็นเช่นไรกันบ้าง มาเริ่มที่ไพ่ใบแรกกันก่อนเลยนะครับเป็นไพ่ขึ้นมาว่า Page of Pentacles นะครับหรือว่าเด็กถือเหรียญนั่นเองนะครับไพ่ใบนี้เป็นภาพของผู้หญิงคนหนึ่งถือเหรียญไว้ในมือเห็นไหมครับและเหมือนกับมีต้นไม้ที่สวยงามอยู่ ข้างๆกายเขาอะไพ่ใบนี้ได้ทำนายดวงชะตาของชาวราศีเมษในเดือนมิถุนายนว่าเหมือนตอนนี้คุณเริ่มกลับมาเห็นคุณค่าเริ่มกลับมาเหมือนกับมีคนมากมายรอบตัวคุณเรื่องของความรักเนี่ยเริ่มเห็นคุณค่าในตัวคุณเองแล้วเพราะฉะนั้นไพ่ใบนี้บอกชาวราศีเมษว่าเหมือนกับตอนนี้ ดวงคุณเมษหลายๆท่านเนี่ยนะครับกลับมาเห็นคุณค่าตัวเองกลับมาอยู่ที่ของเราอะเพราะเหมือนกับเด็กถือเหรียญใครหลายคนมีปัญหาความรักเนี่ยอาจจะทำดีที่สุดแล้วหรืออาจจะเหมือนกับให้ไปทั้งหัวใจแล้วอะเพราะเด็กถือเหรียญคือการที่เหมือนกับคุณก็ยังคงเห็นคุณค่าเรื่องของความรักหรือเวลาคุณรักใครเนี่ยคุณก็มักจะให้ความรักให้คุณค่าหรือให้สิ่งดีกับเขาไปอะใครหลายคนอาจจะเป็นเหมือนกับมักจะดูแลคนที่รักเป็นพิเศษมีเงินก็ให้หมดอะนะครับมีล้านก็ให้ล้านมีร้อยก็ให้ร้อยอะให้ไปจนไม่เหลืออะไรก็มีมีหัวใจดวงนึงก็ให้ไปทั้งใจเช่นกันเช่นเด็กถือเหรียญหมายความว่าอะไรครับทำนายดวงชะตาของชาวราศีเมษหลายท่านนะว่าตอนนี้ คุณอาจจะกลับมาเหมือนกับเห็นคุณค่าตัวเองแล้วนะครับกลับมาเห็นคุณค่าตัวเองไม่พอแต่เดือนมิถุนายนเนี่ยคนรักนะครับคนรอบข้างหรือความรักของชาวราศีเมษหลายๆท่านเนี่ยเริ่มมีคนมากมายธรรมชาติเห็นไหมครับจัดสรรสิ่งดีๆมาให้คุณนะหมายความว่ามันเกิดขึ้นจากการกระทำดีความรู้สึกของคุณในตอนนี้ว่าพอเรากลับมารักตัวเองกลับมาเห็นสิ่งดีๆทำอะไรไปด้วยหัวใจที่ดีที่สุดแล้วเนี่ยกลับกลายเป็นว่าพลังงานดีๆหรือความรักดีๆเนี่ยมีคนมากมายที่เมตตาอุปถัมภ์คุณฉันทำนายเลยครับว่าเดือนมิถุนายนเนี่ยดวงของชาวราศีเมษหลายท่านเริ่มมีคนมากมายมาเมตตาอยากได้คุณค่าคุณอยากได้หัวใจคุณหัวใจของคุณเริ่มมีความ คุณค่ามากขึ้นเริ่มมีความยิ่งใหญ่มากขึ้นนะครับฉะนั้นนี่คือดวงของการเมตตาอุปถัมภ์ทำนายว่าชาวราศีเมษหลายท่านในเดือนมิถุนายนเนี่ยนะครับมิถุนายนเนี่ยจะมีการที่เหมือนกับพบเจอ The Emperor ผู้ใหญ่ใจดีนะครับอาจจะเหมือนกับคนที่อยากจะมาปกป้องดูแลชุบชีวิตคุณนะฉันไพ่หมายความว่าอะไรเครื่องหมายแห่งการชุบชีวิตนะครับชาวราศีเมษอาจจะเหมือนกับคนที่ตายไปหรือเสียใจหรืออกหักหรือมีปัญหากับคนที่เขารักคุณแล้วเขาทิ้งคุณไปอ่ะคุณอาจจะเหมือนกับเด็กถือเหรียญให้คุณค่าให้หัวใจเขาทำดีเขามาตลอดยอมกับเขามาตลอดนะครับและเขากลับเป็นไพ่ Emperor หมายความว่าอะไรคนที่เขาทำร้ายคุณในวันนั้นเนี่ยหรือเคยทิ้งคุณไปเนี่ยกลับมารักษากลับมาชูชีวิตคุณฉันไพ่ The Emperor ทำนายแบบนี้ว่าในเดือนมิถุนายนเนี่ยชาวราศีเมษหลายท่านเนี่ย เริ่มมีคนเข้ามาอุปถัมภ์ถ้าเกิดคุณโสดอยู่นะครับหรือใครเลิกราคนรักไปแล้วเนี่ย จะมีคนที่เข้ามาเมตตาสายเปย์นะครับอุปถัมภ์ดวงมหาเสน่ห์ดวงมหาโชคนะครับเข้ามารักเข้ามาเมตตาเข้ามาเหมือนกับอยากจะสร้างครอบครัวคุณหรือใครมีปัญหาความรักและเลิกมาเนี่ยจะมีคนเข้ามารักษาชุบชีวิตนะครับอยากจะสร้างครอบครัวอยากจะเกิดใหม่อยากจะเริ่มต้นใหม่กับคุณอยากจะเหมือนกับเริ่มต้นชีวิตใหม่เลยอะฉันทำนายดวงชะตาของชาวราศีเมษว่านี่คือการเริ่มต้นชีวิตใหม่ของคุณเมษหลายๆท่านในเดือนมิถุนายนเลยถ้าคุณโสดหรือว่าคุณอกหักหรือเสียใจหรือเลิกลามาเนี่ยนี่คือการเกิดใหม่นี่คือการกลับชาติมาเกิดแต่ถ้าเกิดใครมีปัญหาเรื่องความรักครับ The Emperor ทำนายว่าคนที่เขาทำร้ายคุณวันนั้นเนี่ยจะกลับมาเหมือนกับเด็กถือเหรียญ Emperor อะ ทั้งหมดทั้งมวลของไพ่สองใบนี้ถ้าเกิดใครมีปัญหาเรื่องความรักนะคนนั้นอาจจะทำร้ายคุณนิ่งเฉยไปนะครับทิ้งคุณไปนะครับหรือคุณอาจจะเคยแต่งงานเคยมีครอบครัวกับเขาแล้วเขาทำร้ายคุณไปหรือไปมีคนอื่นเนี่ยนะครับหรือทะเลาะกันเรื่องอารมณ์ก็ตามหรือทะเลาะกันบ่อยครั้งก็ตามนะ ไพ่ The Emperor หมายความว่าเขาถือลูกแก้วถือเงินถือทองมาหาคุณเห็นไหมครับหมายความว่าเขากลับมาเห็นคุณค่าคุณกลับมาเห็นว่าคุณเนี่ยเริ่มดีขึ้นเหมือนกลับมาเมตตากลับมาเห็นว่าช่วงนี้ชาวราศีเมษท่านเนี่ยคนรักที่เลิกลากันไปหรือมีปัญหากันไปเนี่ยเริ่มกลับมาหวงแหนเริ่มกลับมาต้องการเริ่มกลับมาหึงหวงคุณแล้วเพราะเด็กถือเหรียญหมายความว่าคุณเริ่มดูดีขึ้นน่ะคุณเริ่มเหมือนกับมีเสน่ห์มีสง่าราศีนะครับมีคุณค่ามากขึ้นไม่ใช่เกิดขึ้นจากการที่คุณทำตัวภายนอกอย่างเดียวแต่เป็นเด็กถือเหรียญเข้ามาหมายความว่า ทางด้านจิตใจด้วยคุณอาจจะสวยนะครับด้านจิตใจด้วยไม่ใช่สวยแค่ภายนอกนะครับคนจะงามไม่ใช่งามแค่ภายหน้าอย่างเดียวงามที่จิตใจด้วยฉันเด็กถือเหรียญขอทำนายแบบนี้แล้วว่าดวงมหาโชคคือเหมือนกับได้รับความรักสิ่งดีๆกลับคืนมาเพราะเวลาคุณรักใครเนี่ยนะครับคุณมักจะทำสิ่งนั้นให้กับคนคนนั้นไปอะแต่ Emperor หมายความว่าคุณอาจจะเลิกลากันไปด้วยอารมณ์หรืออยู่ๆไพ่ขึ้นมา The Tower ครับ อาจจะเป็นปัญหาที่เหมือนกับอยู่ๆก็เลิกกันไปทั้งๆที่เราเคยอยู่ด้วยกันใครหลายคนเคยสร้างครอบครัวเคยมีครอบครัวหรือแต่งงานหรืออยู่ชีวิตด้วยกันมานะครับเคยดูแลกันดีมาตลอดอะแต่อยู่ก็เหมือนกับไพ่ Tower อยู่ก็มีการแตกสลายอยู่ก็เหมือนกับไพ่บ้านมันพังอะอยู่ก็เลิกกันไปอยู่ก็มาบอกเลิกกันก็มีทั้งที่เคยรักกันเคยดีต่อกันอะ ไพ่ Tower ไปนี้ก็เลยเหมือนกับหอคอยที่มันพังไปเนี่ยชาวราศีเมษคงรู้สึกเหมือนกับมันแตกสลายไปเลยอะคิดว่ามันคงซ่อมไม่ได้ ชั้นไพ่ของดวงชะตาของชาวราศีเมษท่านถ้าเกิดคุณรู้สึกว่ามันเลิกไปแล้วมันซ่อมไม่ได้หรือคิดว่ามันเลิกลากันไปหรือมันพังมากๆเลยเนี่ยเราเจ็บมากๆเลยนะใครหลายคนอาจจะร้องไห้เสียใจหรือว่าพังมากหัวใจเราพังที่สุดเลยเราพังแบบแย่ไปเลยอะแต่พอเด็กถือเหรียญเข้ามากับ Emperor ครับจากคนที่เขาเลิกลากับเราไปและทำร้ายเราขนาดนี้ไม่คิดว่าเขาจะกลับมาแต่พอคุณแบบเด็กถือเหรียญเริ่มต้นใหม่เริ่มมีความสุขหรือเริ่มเห็นคุณค่าเริ่มของหัวใจของเรากลับคืนมาเนี่ยกลับกลายเป็นเด็กถือเหรียญกับ Emperor แล้วก็ Tower ครับคนที่เขาพังบ้านหลังเนี้ยเขาก็กลับมาซ่อมบ้านหลังนี้เองอะหมายความว่าคุณอาจจะเหมือนกับอยู่บ้านหลังเดียวกันก็มีนะแต่อยู่ก็เลิกลากันไปนะครับเด็กถือเหรียญคือความสัมพันธ์ที่ กลับมาเสียดาย กลับมารักษา กลับมาต้องการกลับมาหึงหวงเรา ในวันที่ชาวราศีเมษหลายท่านเนี่ย The Tower เข้ามาครับ คือการที่เหมือนกับมันพังไปแล้วเลิกไปแล้ว หรืออยู่ได้แล้วอะ ฉันไพ่ไปต่อมาทำนายแบบนี้นะกัน ชาวราศีเมษมีไพ่ขึ้นมา Two of Cups 2ถ้วย ทำนายความรักของชาวราศีเมษหลายท่านว่า2ถ้วยเลยครับ เหมือนกับเจอผู้ชายคนหนึ่งจับมือกันไว้เลยอะคุณอาจจะเจอ soulmate ความรักที่เหมือนกับอาจจะเป็นชาวต่างชาติ เลิกลากันไปแล้วเจอสิ่งที่ดีขึ้นน่ะ ฉันไพ่ใบนี้ขอทำนายแบบนี้ว่าถ้าเกิดใครโสดนะครับหรือเลิกลาคนรักไปเนี่ย เหมือนกับเราอาจจะเจอผู้ใหญ่ใจดีคนรักดวงมีคนเมตตาอุปถัมภ์ดวงเจอคนเข้ามารักษาเยียวยา การชุบชีวิตการเกิดใหม่ การสร้างครอบครัว ฉันไพ่สองถ้วยขอทำนายแบบนี้ว่าคุณอาจจะพบเจอคู่ของคุณ พบเจอรักแท้ของคุณ พบเจอคนที่เหมือนกับมีหัวใจเหมือนกันน่ะ คุณก็เลยเหมือนกับเริ่มมีความสุขนะครับ ในวันที่คนเขาที่เขาทำร้ายคุณเนี่ยอยากจะกลับมาหึงหวงคุณทีหลังกลับมาเสียดายคุณทีหลังนั่นเอง ฉันไพ่สองถ้วยขอทำนายแบบนี้ว่าดวงของชาวราศีเมษตั้งแต่มิถุนายนเป็นต้นไปเนี่ยเริ่มมีความสุขเริ่มมีสิ่งดีเข้ามา เริ่มเหมือนกับเจอคู่รักเจอคู่แท้ หรือคุณอาจจะเหมือนกับเจอคู่ที่เหมาะสมกับคุณแล้วก็ตามนะครับ แล้วพอคุณเจอแล้วเนี่ยหรืออยู่ได้แล้วเนี่ยหรือเริ่มที่จะเหมือนกับรับสิ่งดีๆเข้ามาเนี่ยเห็นไหมครับเด็กถือเหรียญ2ถ้วย เปิดรับพลังงานดีตั้งแต่เมษายนถึงมิถุนายนเนี้ยนะครับเปิดรับพลังงานดีเข้ามาเนี่ยกลับเจอสิ่งที่มีคุณค่ามากขึ้น เจอคนที่เหมือนกับคุ้มค่าที่จะรัก คุ้มค่าที่จะเอาหัวใจไปให้เขาอะ ไพ่ใบต่อมานะครับขึ้นมาแบบนี้นะครับ2ถ้วยเด็กถือเหรียญก็ Emperor คนที่เขาเลิกราคุณไปขอทำนายแบบนี้เลยนะ เขากลับมารัก กลับมาเป็นคู่กลับมาเสียดายคุณ กลับมาต้องการกลับมา ครับผมก็เลยทำนายว่าไพ่2ถ้วยใบนี้เป็นเหมือนกับเสมือนกับความรักที่เหมือนกับใครที่เลิกราคุณไปเนี่ยนะครับเขาอาจจะเป็นคนทำร้ายมันเป็นคนทำลายหัวใจของคุณทำลายความรักที่เป็นบ้านหลังเดียวกันหรือหัวใจที่ยิ่งใหญ่ของกันและกันน่ะทั้งที่เราเคยมีความสุขกันมาก่อน ฉันเด็กถือเหรียญขอทำนายแบบนี้นะว่าคนรักของคุณเนี่ยเขารู้นะครับว่าคุณเนี่ยเคยเป็นความสุขเคยอยู่เคียงข้างเขาเคยนั่งอยู่ด้วยกันเคยกินข้าวเคยจับมือเคยบอกรักกันน่ะ ฉันสองถ้วยขอทำนายแบบนี้ว่าใครที่เลิกราคุณไปเนี่ยจะกลับมาเพราะความรักที่เป็นคู่ครองจะกลับมาเพราะเรายังเป็นคู่กันอยู่จะกลับมาเพราะความรักความบริสุทธิ์ที่ยังมีแสงสว่างที่รอคอยการกลับมาคืนดีกลับมาเข้าใจกันน่ะเห็นคุณค่าในหัวใจเห็นคุณค่าในความดีของชาวราศีเมษที่ทำไปนั่นเองแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นไพ่ใบนี้ขึ้นมาคือ6ถ้วยครับหรือ Six of Cups คือคนที่เลิกรากันไปไม่เกิน6เดือนคนรักเก่า จะกลับมารักจะกลับมาคืนดีจะกลับมารักษาจะกลับมาเห็นคุณค่าจะกลับมาเหมือนกับเสียดายคุณเพราะมีไพ่ The Tower เข้ามากับ Emperor ครับ มันคือการที่เหมือนกับเขาพังสิ่งที่มันมีค่าไปอ่ะ ฉันคนคนนี้เขาจะทำร้ายไปด้วยอารมณ์ทำอะไรไปเหมือนกับ อาจจะไปหลงผิดนอกใจหรือทำผิดกับคุณมากเลยนะแต่เขากลับมาเพราะเหมือนกับมันรู้ว่าเนี่ยคือบ้านที่มีมงกุฎอ่ะ บ้านที่มีคุณค่าหรือว่าชาวราศีเมษคือหัวใจที่มันยิ่งใหญ่ความรักที่ยิ่งใหญ่ความรักที่มีคุณค่าของเขานั่นเองครับ ฉันไพ่ใบนี้ขอตอบเลยว่าอาจจะมีการ เป็นไพ่ขึ้นมาว่า8เหรียญหรือ Eight of Pentacles ครับ ไพ่ใบนี้ทำนายเลยนะว่าเขาก็รู้นะครับว่าชาวราศีเมษหลายท่านเนี่ยคุณอาจจะไม่รับข้อความจากเขาเขาอาจจะนิ่งเงียบหรือเฉยชากับคุณไปฉันใครมีปัญหาและได้ความรู้สึกแบบนี้ไพ่8เหรียญเห็นไหมครับเขารู้นะครับว่าคุณทำดีกับเขาแค่ไหนเขารู้นะครับว่าคุณรักและมั่นคงกับเขาแค่ไหนอ่ะ ฉันไพ่8เหรียญขอทำนายแบบนี้ว่าเป็นเหมือนกับหนังสือที่ว่างเปล่าอ่ะตอนนี้เขาอาจจะไม่กลับมาตอนนี้อาจจะเงียบไปตอนนี้อาจจะมีการเลิกลานะครับหรือนิ่งเฉยกับคุณก็จริงหรือมีคนอื่นแต่เมื่อไหร่ก็ตามไพ่ Tower กับ6ถ้วยอ่ะถ้าเกิดใครเลิกลากันไปไม่เกิน6เดือนขอทำนายว่าสิ่งนี้8เหรียญเนี่ยมันเหมือนกับความรักที่มีคุณค่ามันจะหาจากที่ไหนไม่ได้อ่ะความรักความมั่นคงความอดทนที่คุณมอบให้กับเขาที่ชาวราศีเมษมอบให้คนที่คุณรักเนี่ยมันคือสิ่งที่ยิ่งใหญ่นั่นแหละ ฉะนั้นถ้าเกิดใครเลิกลากันไปไม่เกิน6เดือนจะกลับมาคืนรักจะกลับมาตามรักคืนสู่หัวใจจะกลับมาคืนใจให้แก่กันจะกลับมารักกันอีกครั้งหนึ่งและ8เหรียญครับเป็นการแอบมองแอบส่งของเขาเป็นการที่เขาเห็นคุณอยู่ไกลๆอ่ะเป็นการที่เขายังพยายามรักษาคุณหรือหวงคุณอยู่อ่ะฉะนั้นคนคนนี้เขาจะหึงหวงคุณอยู่แล้วนะหรือกักคุณเอาไว้อยู่แล้วอ่ะ นะครับเหมือนกับไม่ยอมเสียคุณไปอยู่แล้วอ่ะแต่พอคุณเหมือนกับ เขาเรียกอะไรนั่งอยู่ตรงนี้หรือรอเขาหรือพยายามส่งข้อความไปง้อเขาเนี่ยเขาอาจจะเหมือนกับนิ่งเฉยหรือไม่สนใจหรือคิดว่าคุณอยู่ได้นั่นเองหรืออดทนหรือรอได้นั่นเองครับผม เพราะฉะนั้นไพ่ใบต่อมาสำหรับคนโสดนะครับที่เลิกรากันไปเกิน6เดือนล่ะไพ่8เหรียญเด็กถือเหรียญนะครับแล้วก็6ถ้วย เป็นการพบเจอความรักที่เหมือนกับ6ถ้วยแล้วก็เด็กถือเหรียญนะความรักที่เหมือนกับมันเหมือนกับได้ย้อนกลับไปเกิดใหม่ได้ย้อนกลับไปเป็นเด็กอีกครั้งหนึ่งได้ย้อนกลับไปเจอรักแรกพบอีกครั้งหนึ่งฉันไพ่6ถ้วยกับเด็กถือเหรียญกับ8เหรียญเนี่ยทำนายว่าชาวราศีเมษมีโอกาสเจอรักที่อุปถัมภ์เมตตาไม่พอแต่เจอความรักที่มั่นคงเสมอต้นเสมอปลายแล้วก็8เหรียญ6ถ้วยเห็นไหมครับคุณทำนายแบบนี้เลยว่าเดือนมิถุนายนเนี่ยชาวราศีเมษตั้งแต่เมษาจนถึงมิถุนายนเนี่ยนะครับใครไม่เจอก็ต้องเจอแล้วแหละในปีนี้มันเป็นการพบเจอความรักที่เป็นเด็กอีกครั้งหนึ่งการกลับไปเริ่มต้นรักแรกพบรักครั้งแรก6ถ้วยการกลับไปเจอรักที่เหมือนกับเป็นเพื่อนแนะนำโซเชียลหรือว่าคนต่างชาติหรือคนผู้ใหญ่ใจดีนะครับหรือสายเปย์สายเมตตาอุปถัมภ์เลยอะซึ่ง6ถ้วยเข้ามากับ2ถ้วยเป็นความรักที่เป็นคู่ครองเป็นคู่รักนะครับเป็น soulmate กันไม่พอแต่เป็นความรักที่รักแรกพบอะอาจจะพบเจอกันจากการเจอหน้ากันหรือสวรรค์กำหนดหรือลิขิตสวรรค์ไว้แล้วอะแต่ใครหลายคนเป็นไพ่ Tower เข้ามาเลย ทำไมถึงไม่เจอสักทีนึงเพราะไพ่ Tower หมายความว่าคุณอาจจะยังอยู่บ้านหลังนี้เห็นไหมครับบ้านมันพังก็จริงนะแต่คุณยังคงเหมือนกับเอามงกุฎพยายามใส่มันให้ได้หมายความว่าคุณอาจจะพยายามเอามงกุฎอันเนี้ยไปรักษาบ้านหลังนี้หัวใจของกันและกันให้ได้อะ ฉะนั้นถ้าเกิดใครเพิ่งเลิกราคนรักมาไม่เกิน6เดือนเนี่ยผมขอทำนายเลยว่าคุณอาจจะยังแบบถ้าคุณยังรออยู่หรือยังเลิกราคนรักไปนานแค่ไหนเนี่ยแต่คุณยังเหมือนกับติดต่อเขายังรอเขายังคาดหวังยังรอคนรักของคุณกลับคืนมาเนี่ย6ถ้วยเด็กถือเหรียญ8เหรียญนะมันเลยทำให้คุณเนี่ยยังไปไหนไม่ได้แค่นั้นยังไม่เจอพลังงานดีๆใหม่ๆเข้ามานั่นเอง ฉันไพ่เดียไม่ขึ้นมาแบบนี้ ใครที่รอคนรักหรือเลิกลากันไปหรือมีปัญหากันไปหนักมากเนี่ยจะกลับมาคืนดีกันจะกลับมารักกันเหมือนเดิมและดีกว่าเดิมนะครับเพราะเขาอาจจะทำร้ายคุณไปด้วยอารมณ์และคุณเนี่ยมีไพ่ขึ้นมาว่า The Tower อ่ะคุณอาจจะเจ็บเสียใจหัวใจของเราเหมือนกับเปลวไฟเผาหัวใจเราเลยอะนะครับเหมือนเปลวไฟมันร้อนแรงมันหัวใจเรามันแทบเหมือนกับทรมานเหลือเกินอะใครหลายคนเจ็บปวดไปทั้งหัวใจก็มีแต่ทำไมยังอยู่บ้านหลังเนี้ยทำไมยังต้องอยู่ที่เดิมทำไมต้องรอเขาอยู่แบบเนี้ยเพราะเหมือนกับเห็นคุณค่าของบ้านเห็นคุณค่าของความรักที่ยิ่งใหญ่ของชาวราศีเมษและก็เขานั่นแหละนะครับฉันไพ่ Tower ขอทำนายได้ว่ามันอาจจะพังไปแต่มันกลับมาซ่อมกลับมารักกลับมาคืนดีกันอีกครั้งหนึ่งฉันทำนายดวงชะตาแบบนี้ว่าทั้งหมดทั้งมวลของไพ่ชุดนี้ใครที่มีปัญหาคนรักเลิกรากันไปไม่เกิน6เดือนนะครับจะกลับมาซ่อมแซมจะกลับมาคืนดีกันจะกลับมารักกันแต่เกิดเกิน6เดือนขอตอบว่าคุณจะเจอรักแรกพบนะครับ แต่ถ้าเกิดใครรู้สึกว่าอยากจะทำอะไรเพื่อคนที่เรารักเนี่ยมีไพ่แปะเหรียญเข้ามาแล้วอะ ผมคิดว่าชาวราศีเมษหลายท่านอาจจะเคยพยายามส่งข้อความนะครับหรือส่งคลิปนี้ไปหาเขาหรือเคยพยายามง้อเขาเคยพยายามรักษาเขาเอาไว้แล้วนะเหมือนกับไพ่แปะเหรียญนี้เลยเห็นไหมครับคนคนหนึ่งพยายามรักษาเหรียญอันนี้เอาไว้อะแต่เหมือนกับมันไม่ได้อะไรกลับมาฉันไพ่ใบนี้บอกว่าเหมือนกับใครหลายคนอาจจะลงใจไปเทใจรักเขามากส่งข้อความไปหาเขาหรือพยายามรักษาเขาไว้อะแต่เหมือนกับไม่ได้อะไรกลับมาเลยเพราะฉะนั้นไพ่นี้แนะนำอย่างเดียวเลยว่าแปะเหรียญครับในเดือนมิถุนายนใครที่ยังติดต่อคนรักได้อยู่หรือส่งคลิปนี้ไปหาเขาได้คุณอาจจะส่งข้อความไปดีกว่าปล่อยให้มันเงียบอะนะครับทำแล้วเสียใจทำแล้วเหมือนกับมีข้อความไปเนี่ยดีกว่าเงียบนะครับและจากกันไปเหมือนกับไม่มีใครพยายามรักษากันเลยอะ เหมือนกับผมอยากจะบอกชาวราศีเมษว่าอยากให้คุณเนี่ยเป็นคนสุดท้ายเป็นคนเดียวที่พยายามรักษาความรักของกันและกันไว้จนถึงที่สุดแค่นั้นเองอะครับเขาอาจจะทำร้ายมันเขาอาจจะไม่ต้องการมันแต่เราเป็นคนหนึ่งที่พยายามรักษาสิ่งดีๆความรักให้มันหลงเหลือความรักแก่กันเป็นสิ่งสุดท้ายที่จะทำให้แก่กันเนี่ยเท่านั้นเองอะ ฉันไพ่ใบนี้อาจจะเป็นการที่เหมือนกับคุณอาจจะเหมือนกับส่งข้อความหรือส่งคลิปนี้หรือทำดีเขาต่อไปจนกว่าจะเหมือนกับไพ่ Tower จนกว่าบ้านหลังนี้มันจะกลับไปซ่อมไม่ได้แล้วอะจนกว่าหัวใจของคุณมันจะหมดความรู้สึกหมดความรักทำไปจนเหมือนกับหมดรักหมดอารมณ์หมดความรู้สึกไปเองนะครับอย่าไปหักใจอย่าไปเหมือนกับ หักใจแล้วเหมือนกับคุณไปไหนไม่ได้อะเพราะไพ่ใบต่อมาเป็นการทำนายดวงชะตาของชาวราศีเมษในเดือนมิถุนายนแล้วก็การแนะนำ ไพ่มันขึ้นมาว่า Two of Swords ครับหรือไพ่2ดาบอะที่ผมไม่อยากให้คุณตัดใจแบบหักดิบเนี่ยเพราะ2ดาบหมายความว่าคุณเหมือนกับคนคนหนึ่งในตอนนี้ที่เหมือนกับกลับตัวก็ไม่ได้อะนะครับกลับไปหาเขาก็ไม่ได้ให้เดินต่อไปให้เริ่มต้นใหม่เนี่ยก็ไปไม่ถึงอะ ฉันไพ่2ดาบหมายความว่าอยากให้คุณเนี่ยจบปัญหาใดปัญหาหนึ่งก่อนนะครับนิ่งเฉยก่อนหยุดพักก่อนถ้าคุณเจ็บถ้าคุณเสียใจนะครับคุณก็นั่งพักก่อนเพราะ2ดาบหมายความว่าคุณอาจจะเจ็บนะครับแล้วเอาความรักหนีปัญหาไปเนี่ยมันไม่ได้ช่วยอะไรอะ2ดาบก็เลยอยากให้คุณเนี่ยลองหยุดพักลองนั่งพักอยู่กับสิ่งที่มีความสุข เหมือนกับที่เป็นเด็กถือเหรียญนะครับเด็กถือเหรียญกับ2เหรียญหมายความว่าคุณต้องรู้สึกแบบนี้ก่อนนะถึงจะเจอพลังงานดีๆเข้ามา คือการที่เหมือนกับเริ่มกลับมาอยู่กับตัวเองได้แล้วเริ่มกลับมาอยู่คนเดียวได้แล้วเริ่มกลับมารักตัวเองมากขึ้นและเด็กถือเหรียญหมายความว่าพลังงานดีๆความรักดีๆเนี่ยใครมีปัญหาเรื่องความรักหรือปัญหาอะไรก็แล้วแต่2ดาบเข้ามาเนี่ย นะครับเมื่อไหร่ก็ตามที่คุณอยู่กับปัญหาแล้วคุณเจ็บนะครับกับมันมากๆแล้วเมื่อไหร่ก็ตามที่คุณปล่อยความเจ็บปวดนี้ไปปล่อยความรักนี้ไปอ่ะหมุนเวียนชาติภพใหม่ถ้าเกิดเป็นคู่กันเนี่ยก็จะกลับมารักกันอีกครั้งนึงเองอ่ะแต่ถ้าเกิดไม่ใช่มันก็ปล่อยความรักและกลับชาติมาเกิด ดีกว่าไหมนั่นเอง ชั้นสองดาบกับเด็กถือเนี่ยคือการที่เหมือนกับเมื่อไหร่ก็ตามที่คุณอยู่คนเดียวได้ คุณจะออกมาจากความเจ็บปวดคุณออกมาจากการที่เหมือนกับหลุดพ้นจากการร้องไห้หลุดพ้นจากการที่ตาบอดนะครับหรือความเจ็บปวดความเสียใจนั่นเองฉันใครหลายคนอาจจะเพิ่งเลิกคนรักมาไม่เกิน6เดือนหรือยังร้องไห้อยู่ตอนนี้ยังรอเขามาเป็นปีเลยก็มีนะรอคอยเขามา2ปีก็มีนะ ฉันไพ่ใบนี้บอกว่ารอจนกว่าจะเหมือนกับ เด็กถือเหรียญอะรอจนกว่าเราจะอยู่ได้รอจนกว่าเราจะได้หัวใจของเราคืนมารอจนกว่าเราจะอยู่เหมือนกับเห็นความรักเห็นคุณค่าตัวเองอะแหละ แล้วเดี๋ยวคุณก็หยุดรอเองอะนะครับแล้วคุณจะเจอสิ่งดีเข้ามาตามที่ผมทำนายให้นะครับแต่ถ้าเกิดใครรู้สึกเหมือนกับไพ่2ดาบ รู้สึกว่าตอนนี้ยังจะไปไหนไม่ได้ยังเริ่มต้นใหม่ไม่ได้ยังกลับไปหาเขาก็ไม่ได้ยังลืมเขาก็ไม่ได้เนี่ยไพ่2ดาบบอกให้คุณเนี่ยรออยู่ตรงนี้ก่อนนะอาจจะลองนิ่งดูอาจจะลองหยุดเฉยอาจจะลองพักหัวใจดูนะครับอย่าไปทำพูดถึงปัญหาอย่าไปทะเลาะกับเขาเพิ่มอย่าไปสร้างปัญหากับเขาเพิ่มแต่เพียงแค่เด็กถือเหรียญเข้ามากับไพ่8เหรียญน่ะ พยายามทำดีที่สุดแล้วเหมือนกับที่เราเคยเป็นเนี่ยก็พอแล้วครับ ฉันเด็กถือเหรียญขอทำนายแบบนี้ว่าชาวราศีเมษหลายท่านเนี่ยผมขอตอบเลยว่าคุณอาจจะเคยดีกับเขามากเลยนะครับเขาเห็นคุณค่าคุณอยู่แล้วนะครับไม่ต้องไปสู้ไม่ต้องไปสร้างปัญหานะครับไม่ต้องไปทำอะไรที่มันเหมือนกับทะเลาะกับเขาเพิ่มแค่นั้นเองพยายามอยู่ที่ของเราพยายามทำในสิ่งที่เราทำได้ทำไหวแค่ไหนก็ทำเท่านั้นน่ะก็พอแล้วนะครับไพ่ใบต่อมาขึ้นมาว่า The Sun ครับ ทำนายไพ่ใบนี้ในดวงชะตาของชาวราศีเมษในเดือนมิถุนายนว่า The Sun ทำนายว่าสิ่งที่คุณเจ็บปวดเสียใจหรือใครก็ตามทำร้ายคุณเนี่ยจะกลับมาขอโทษจะกลับมาขอโอกาสจะกลับมาเสียดายคุณเป็น Emperor เห็นไหมครับกับ Tower อ่ะจะกลับมารักษาบ้านหลังนี้เองอ่ะ ฉัน The Sun หมายความว่าปล่อยความรักนี้ไปอ่ะนะครับปล่อยวางรักนี้ไปซะถ้าเกิดมันรักกันจริงถ้าเกิดเป็นคู่กันจริงเนี่ยยังไงก็กลับมาเป็นครอบครัวยังไงก็กลับมาคู่กันเพราะมันเหมือนกับคุณยังมีสายใยยังเหมือนกับมีอะไรที่มันยังติดค้างกันอยู่เรื่องของความรู้สึกเรื่องของความรักเรื่องของลูกก็มีนะเรื่องของการแต่งงานสร้างอนาคตก็มี ฉันไพ่ใบนี้ขอทำนายแบบนี้ว่าคนรักของคุณกับคุณเนี่ยมันยังเหมือนกับมีโอกาสที่จะกลับมารักกลับมาคืนดีกันกลับมาเข้าใจกันถ้าเกิดเลิกรากันไม่เกิน6เดือนอาจจะส่งคลิปนี้ไปหาเขาก็ได้หรือบอกเขาเองก็ได้นะครับ แต่ถ้าเกิดใครรู้สึกว่าเหมือนกับมันหลุดพ้นแล้วเนี่ยทำนายเลยว่า The Sun เข้ามากับ2ถ้วย เดือนมิถุนายนคุณจะหลุดพ้นนะครับสบายใจขึ้นมีความสุขมากขึ้นเจอแสงสว่างที่ดีขึ้นไม่ต้องไปอยู่ในความมืดอีกต่อไปแล้วอะ ความมืดในที่นี้หมายความว่าคุณอาจจะร้องไห้เสียใจมานานแล้ว คุณจะเจอแสงสว่างเจอความสุขที่แท้จริงเริ่มมีคนเข้ามาดูแลอบอุ่นให้คุณคลายทุกข์ใจคลายเสียใจคลายไว้อาลัยกับความรักนั่นเองครับ ฉันไพ่10เหรียญทำนายแบบนี้นะครับในเดือนมิถุนายนเนี่ย ความรักของชาวราศีเมษท่านทำนายแบบนี้นะ ไม่ว่าจะเลิกลากับคนรักหรือมีปัญหากันหรือว่า โสดอยู่เนี่ยทำนายว่า10เหรียญน่ะคุณจะพบเจอความรักที่เหมือนกับมันดีขึ้นมั่นคงขึ้นถ้าเกิดมีคนรักกลับมาเนี่ยก็จะกลับมาเห็นคุณค่าคุณมากขึ้น ฉันไพ่10เหรียญขอทำนายแบบนี้เลยว่าคุณมีโอกาสพบเจอความรักที่ดีมากเรื่องของการเงินเยอะมากๆเลยพบเจอความรักที่เหมือนกับมีความสุขสมบูรณ์แบบนะครับการสร้างบ้านการอยู่กันแบบครอบครัวการแต่งงานการสร้างชีวิตนะครับการอยู่กันแบบเหมือนกับเมตตาอุปถัมภ์อยู่กันแบบพ่อแม่ลูกคู่รักมีลูกด้วยกันเลี้ยงหมาด้วยกันมีบ้านหลังใหญ่ๆอยู่ด้วยกันแบบอบอุ่นนะ ฉันดวงความรักของชาวราศีเมษขอตอบว่าคุณจะเจอความรักที่เป็น soulmate คู่รักคู่แท้หรือรักแรกพบที่มันเหมือนกับรักที่มันยิ่งใหญ่อะนะครับใครก็ตามถ้าเกิดเจ็บปวดเสียใจหรือเลิกลาคนรักกันไปเนี่ยทำนายว่าถ้าคุณหลุดพ้นเมื่อไหร่จะได้เจอนะครับแต่ถ้าเกิด ยังไม่หลุดพ้นล่ะเพิ่งเลิกลากันไปไม่เกิน6เดือนล่ะจะกลับมาดีกันจะกลับมาเป็นเหมือนเดิม จะกลับมาเห็นคุณค่าจะกลับมาเข้าใจกันมากกว่าเดิมด้วยซ้ำนะครับและกลับมารักกันเนี่ยจะเป็นการที่เหมือนกับกลับมาแก้ปัญหากลับมาดีจริงๆนะครับไม่ใช่กลับมาแค่ติดต่อนะแต่2ดาบหมายความว่าคุณอย่าเพิ่งไปบล็อกอย่าเพิ่งไปเหมือนกับคุณอาจจะบล็อกกันก็มีนะหรือไม่คุยกันก็มี นั้นไพ่2ดาบหมายความว่าคุณอาจจะเพิ่งไปสู้กับเขาอย่าเพิ่งไปใช้อารมณ์ในการต่อสู้หรือเถียงนะครับหรือสร้างปัญหาเพิ่ม ชั้นไพ่ใบสุดท้ายขึ้นมาบทสรุปความรักของชาวราศีเมษครับ ในเดือนมิถุนายนขอทำนายแล้วก็ขออวยพรเลยว่า10ถ้วยหรือ 10 of Cup ไพ่ใบนี้คือหมายความว่าความรักที่สมบูรณ์แบบครอบครัวอบอุ่นใจอ่ะคุณอาจจะเจอชาวราศีธาตุดินธาตุน้ำธาตุลมหรือธาตุไฟก็ได้นะหรือใครก็แล้วแต่ แต่เป็นคนที่เหมือนกับอบอุ่นมากเลย ฉันความรักของชาวราศีเมษเดือนมิถุนายนผมขอตอบว่าคุณจะเจอความรักหรือทำนายเลยว่าเจอความรักที่เป็นครอบครัวกลับคืนมาใครสูญเสียคนรักหรือพ่อนะครับหรือครอบครัวของเราไปหรือสามีเราไปเนี่ยจะกลับมารักลูกจะกลับมาคืนดีจะกลับมารักกันดีเหมือนเดิมนะครับแต่อาจจะต้องทนเจ็บนานหน่อยนะ2ดาบนะครับถ้าเกิดเลิกรากันไม่เกิน6เดือนเนี่ยอาจจะรอเป็นปีรอ6เดือนนะครับกว่าจะกลับมาเลยแต่เกิดใครเลิกรากันไปเกิน6เดือนแล้วเนี่ย ทำนายว่าโสดอยู่หรือว่ามีปัญหาความรักหรือตัดสินใจจะพอแล้วเนี่ยจะเจอความรักที่เหมือนอบอุ่นหัวใจอะสมบูรณ์แบบมีความสุขการแต่งงานการสร้างครอบครัวใครที่รักกับคนรักที่อยู่แล้วมีเกณฑ์มีครอบครัวมีลูกกันนะครับหรือแต่งงานกันนะครับเลิกยามงามดี นะครับนั่นเองเลยนะครับมาดูไพ่ของคนรักของชาวราศีเมษกันดีกว่าเป็นไงกันบ้างนะครับ ไพ่ Six of Swords นะครับหรือไพ่6ดาบทำนายแบบนี้ว่าถ้าเกิดทำไมเลิกรากันไป6เดือนล่ะ6ถ้วยกับ6ดาบครับถ้าเกิดใครเลิกรากันไป6เดือนเนี่ยผมขอทำนายแบบนี้นะว่าเขาอาจจะไปกับคนที่3ไปมีมือที่3ก่อนนะต้องรอให้เขาเลิกกับคนที่เป็นมือที่3ก่อนนะเขาถึงจะกลับมาหาคุณได้ฉะนั้นถ้าเกิดใครเลิกราไปเกิน6เดือนผมขอแนะนำเลยว่าอาจจะต้องเปิดใจให้กับตัวเองบ้างแหละอย่าไปรอเลยนะครับต้องขอพูดแบบนี้พูดอ้อมๆนะครับไม่อยากจะพูดตรงๆว่ากลับมาอาจจะเจ็บอีกกลับมาก็อาจจะเหมือนกับไม่คุ้มค่าที่จะรอนะครับไพ่ใบต่อมานะครับ เด็กถือถ้วยหรือ Page of Cup ทำนายว่าคนที่เขาทำร้ายคุณในวันนั้นเนี่ย มักจะกลับมาเห็นคุณค่าคุณตอนที่คุณมีความสุขนะครับหรือยิ้มได้เสมอเลยตอนที่เขาเริ่มเปื้อนนะครับตอนที่เขาเริ่มเจ็บเริ่มทำอะไรที่มันผิดพลาดเนี่ยเขาจะเหมือนกับเริ่มกลับมามองรูปคุณน่ะกลับมานึกถึงคุณกลับมาคิดถึงคุณฉันเด็กถือถ้วยของทำนายแบบนี้นะว่าเขามีการแอบมองแอบส่งชาวราศีเมษนะครับผ่านรูปภาพผ่านทางโซเชียลแอบดูรูปคุณแอบส่งคุณอยู่แอบมองคุณอยู่ว่าคุณสวยขึ้นไหมซึ่งเด็กถือเหรียญเข้ามาครับชาวราศีเมษตอนนี้เหมือนกับดวงเมตตาอุปถัมภ์อะขนาดคนที่เขาเลิกกับคุณไปยังกลับมาเสียดายยังกลับมาแอบมองแอบส่งกลับมาเห็นว่าคุณดีขึ้นด้วยซ้ำนะครับไพ่ก็เลยกลายเป็นควีนถือดาบ นะครับหรือราชินีถือดาบเข้ามาเขามองว่าชาวราศีเมษท่านอาจจะเป็นต่อสู้ไปเถียงเขานะครับหรือไปตัดเขาหรือนิ่งเฉยกับเขาได้แล้วอะฉันควีนถือดาบหมายความว่าคุณอย่าไปทำร้ายเขาเพิ่มนะเพราะตอนนี้เขาจะมองว่าคุณเนี่ยเป็นคนที่เหมือนกับควีนถือดาบ นะครับมองว่าคุณอยู่ได้แล้วมองว่าคุณไม่เป็นอะไรอะแต่เห็นไหมครับว่าเราถือดาบในมือใครจะไปรู้เรานั้นเจ็บใครจะไปรู้ว่าชาวราศีเมษนั้นเจ็บปวดเสียใจแค่ไหนอะนะครับร้องไห้แค่ไหนอะเขาอาจจะมองว่าเราอยู่ได้แต่ความจริงเนี่ยถือดาบไว้ในมืออะเจ็บไปทั้งหัวใจทำไมต้องถือดาบไปด้วยก็ไม่รู้นะครับยังถือดาบทำร้ายตัวเองอยู่เลยก็มี เพื่อนไพ่6ถ้วยครับขึ้นมา2ชุดเลย ทำนายว่าถ้าคนรักถ้าเกิดเลิกลากันไปเนี่ย นะครับไม่เกิน6เดือนขอ confirm ว่าจะกลับมาคุยกันจะกลับมาติดต่อจะกลับมาดีกันอีกครั้งหนึ่งหรือกลับมารักกันอีกครั้งหนึ่งนั่นเอง แต่เกิดใครเกิน6เดือนนะครับเรื่องการนอกใจหรือแต่งงานกับเขาแล้วเนี่ย6ถ้วยเข้ามาครับหมายความว่าเขาจะกลับมาเสียดายคุณหรือกลับมารักคุณกลับมาอยากจะคืนดีกับคุณอยู่ดีนะเพียงแต่ว่าอาจจะต้องรอให้เลิกกับมือที่3ก่อน6ดาบเห็นไหมครับ เลิกกับมือที่3ก่อนมีปัญหาชีวิตก่อนถึงจะกลับมาหาคุณแต่กลับมาเนี่ยใครเลิกลากันไปเกิน6เดือนเนี่ยก็อาจจะกลับมาแบบไม่ดีกลับมาทำร้ายอีกนะครับขอตอบแบบนี้นะกันนะครับไพ่ใบสุดท้ายครับเป็นไพ่ Oracle แนะนำชาวราศีเมษหลายท่านว่า Snow Queen ครับ The Snow Queen บอกชาวราศีเมษในเดือนมิถุนายนว่าเหมือนตอนนี้คุณเริ่มมีหัวใจที่เย็นขึ้นแข็งแกร่งขึ้นเริ่มมีความนิ่งมากขึ้นจากคนที่ต้องเจ็บต้องเสียใจนะครับกลายเป็นราชินีที่เหมือนกับเราเย็นชาเจ็บจนเย็นชาไปแล้วอะคุณเคยรักใครสักคนหนึ่งมากๆเลยนะแต่ตอนนี้มันเหมือนกับเราเหน็บหนาวเราเสียใจอะจนกลายเป็นเราเฉยชากับความรักไปแล้วอะ เขาดันไพ่ Queen ถือ The Snow Queen ใบนี้มันก็เหมือนกับ Queen of Swords แหละครับไพ่ใบนี้ก็เลยบอกว่าคนเนี้ยชาวราศีเมษหลายท่านตอนนี้คุณจะกลับมาเข้มแข็งกับน้ำตาที่คุณเจ็บปวดกับความเสียใจที่คุณเคยเจ็บนั่นแหละเดี๋ยวคุณจะเย็นชากับมันนะครับเดี๋ยวคุณจะเฉยชากับมันเพราะมันเจ็บจนชาไปทั้งหัวใจมันเจ็บจนชาไปทั้งตัวเลยแหละ แต่ Snow Queen หมายความว่าคุณเป็นผู้หญิงที่มีเสน่ห์เป็นผู้หญิงที่สวยมีคุณค่าเห็นไหมครับและคุณเลือกสิ่งดีให้กับตัวเองได้นะคุณเลือกจะมีหัวใจอีกครั้งนึงได้นะกับคนที่เขาอยากจะรักคุณหรือมองเห็นคุณค่าของคุณจริงๆไม่ทำให้คุณเนี่ยเหน็บหนาวหรือเจ็บปวดเสียใจจนชาไปทั้งหัวใจขนาดนี้ ก็ขอบคุณชาวราศีเมษทุกท่านที่เข้ามาดูคลิปนี้นะครับฝากกดติดตามฝากกด Subscribe ด้วยนะครับผม และใครที่ต้องการดูดวงส่วนตัวกับผมก็แอดไลน์มาได้เลยนะครับรายละเอียดอยู่ข้างล่างคลิปนี้แล้วเช่นกัน สำหรับวันนี้สวัสดีครับ